สวัสดีครับพบกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด พอดี ห่างหายกันเว้นวรรคไปนานเนาะก็ไปหาของแล้วก็ช่วงนี้ โควิดเยอะครับผมเนาะ รอบบ้านเลย <laughs> รอบหมู่บ้านเลยครับผมเนาะ ต้องระมัดระวังกันนะครับผมเนาะสำหรับ ใคร ที่อยู่ต่างจังหวัดใครทำงานเนาะครับผม วันนี้มีของเข้าสองกล่องนะครับผมมาเรามาแกะกันเนาะมีสองกล่องนะครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่กดติดตามกดซับกด กระดิ่งให้น้องเนาะครับผมเนาะสำหรับ ทุกท่านเลยเนาะครับผม ก็สำหรับที่ใครยังไม่ได้กดติดตามหรือสมาชิกใหม่ก็ กดติดตามน้องไว้เนาะครับผมกับกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับผมน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่สนับสนุนผมเนาะครับผมเนาะ ทั้งเป็นลูกค้ากับทั้งดูคลิปน้องเนาะครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมอันนี้เบอร์ติดต่อผมแล้วก็เบอร์ไลน์ผมเนาะครับผมอันนี้ถ้าสมมติใครเล่นไลน์เล่นเฟซไม่เป็นก็ อันนี้หมายเลขผมเนาะครับผมเนาะจดในคลิปนี้ก็ได้เนาะครับผมอันนี้ชื่อนามสกุลต้องเป็นอันนี้เท่านั้นเนาะครับผมเนาะแล้วก็หมายเลขต้องเป็นหมายเลขนี้ นะครับผมณปัจจุบันนี้ผมใช้หมายเลขนี้อันนี้เบอร์โทรติดต่อน้องนะครับผมอันนี้เวลาเนาะถ้านอกเหนือเวลานี้ก็ลองโทรมาคุยกันเนาะครับผมเนาะลองโทรมาเผื่อน้องรับเนาะถ้าน้องไม่ได้รับก็กราบขออภัยเนาะครับผม วันนี้เรามาแกะกล่องน้องก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร <laughs> น้องก็ สั่งมาหลายๆอย่างเนาะครับผมมีสองกล่องเดี๋ยวน้องจะทำสองคลิปเนาะคลิปละกล่องนะครับผมอันนี้ของด้านล่างก็จะเป็น ของก็เอามาโชว์หน่อยๆเนาะครับผมถ้าใครอยากสนใจก็ทักมาเนาะ สำหรับนี่นี่อันนี้ผมก็กำลังหามาให้พี่ๆดูอยู่นะครับผมมารับชมอันนี้คาถาปู่เจ้าสมิงพรายเนาะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ทักมาก็ได้ครับผมเนาะหรือนี่ครับจดไว้เนาะครับผมนี่ครับดูเนาะ จดไว้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเนาะครับผมเนาะ นี่ครับสำหรับนี่ ปีนี้ปีเสือเนาะครับผมพกปู่เจ้าสมิงพรายโชคลาภค้าขาย เนาะร่ำรวยเงินทองหรือว่าจะพกพญานาคก็ได้เนาะครับผมเห็นเขาว่ากันเนาะครับตามหมอดูเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะแป๊บนึง หรือว่าใครมีเสือก็พกเสือก็ได้ครับผมเนาะเป็นเสือหลวงพ่อเนาะครับผมเนาะ จะดีกว่าจะ ดีเหมือนกันครับผมจะพกอะไรก็ได้ครับผมเนาะแต่ส่วนมาก ของเหรียญปู่เจ้าก็จะเป็น เอาไปเสริมเรื่อง เรื่องคาถาเรื่อง เมตตาเรื่อง โอ้อันนี้มาสองครับผม น้องก็จำไม่ได้ว่าน้องสั่งอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้มาสองเนาะ ครับผม ยังนอกบาทสิ โอ้ กาวติดหน่อยนึง น้องขออนุญาตแกะน้องมีกล่องด้วยอ๋อ เอาตะกี้เช็ค อันไหนวะ อ๋ออันนี้เป็น อันนี้จะเป็นหลวงปู่มหาศิลาเนาะของพี่ไอ้ชัยนรงค์นะครับผมเนาะ เนื้อทองแดงนะครับผมพอดีน้องส่งไปผิดที่เนาะ เออใช่ใช่ใช่ เนื้อทองแดงพอดีน้องส่งไปผิดที่เนาะ น้องเลยตีกลับ โอ้ของพี่ณรงค์ต้องกราบขออภัยครับผมรอนานเนาะของชัยนรงค์ของผมมาร์กไว้อยู่เนาะ ของพี่ชัยนรงค์เนาะครับผม เนาะ เป็น รุ่น เนื้อทองแดงนี่ครับสวยๆครับผมพร้อมกล่องครับผม นี่ครับสวยเลย นี่ครับเนาะ สวยเลยครับนี่ของแท้ครับโอ้ขอไปครับผม ด้านหลังเป็นศิวลีครับผมเป็นยันหลวงพ่อสองตัวสองไอสองเขาเรียกว่าอะไร สององค์เนาะครับผมเป็นยันของหลวงพ่อเลยเนาะครับผมค้ำดวงทั้งสองครับผมยันครบเนาะ แค่ยันก็สุดยอดแล้วครับเนาะของหลวงปู่เนาะครับของหลวงปู่มหาศิลาเนาะครับผมเนาะ สองรายการครับผมสวยๆครับผมนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงครับผมเนาะราคายังไม่แรงครับผมก็พอได้อยู่ครับได้ทั้งหลวงพ่อได้ทั้ง ศิวลีและได้ทั้งตัวยันครับผมเนาะตัวยันเหนือดวงนะครับดังเรียนเนื้อดวงกับตัวยันไอ้ค้ำดวงเนาะผมก็ไม่แน่ใจผมก็ลืมนะครับผม ท่านก็เปิดให้สักนะครับตัวยันสองตัวเนี่ยเปิดให้สัก นี่ครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับเงินทองนี่ครับเนาะ สวยๆครับผมถ้าใครอยากได้ทักมานะครับผมอันนี้พี่เขาสั่งไว้โอ้รอนานเลย เนาะ ผมต้องแจ้งพี่เขาไปก่อนพอดีผมแจ้งไปส่วนหนึ่งแล้วครับเนาะ นี่ครับสวยๆครับผมเนาะต้องกราบขออภัยพี่ ชัยนรงค์ด้วยเนาะผมมาร์กไว้อยู่ผมกลัวลืมเนาะโอ้ของ พี่ สองรายการเนาะกลับคืนมาแล้ว <laughs> พอดีผมส่งผิดต้องกราบขออภัยเนาะครับผมพอดีมันหลายรายการเนาะ มา สุดท้ายนี้น้องก็กลับถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะทักตามไลน์ตามนี้เลยเนาะ สุดท้ายนี้น้องก็ จบไลฟ์เพียงแค่นี้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องขอแกะกล่องอีกกล่องนึงเนาะครับผมเนาะ